อ่ะมาดูนะคะประโยคที่เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะประโยคต่อไปอ่ะมาดูนะคะหัวข้อนี้ก็คือ เหล่าคำถามนะคะที่หมอจะต้องถามนะคะเมื่อนะคะเราไปทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกนะคะอ่ะเราคำถามนะคะที่หมอจะต้องถามก็คือ 의사가 물어봐야 할 질문들 의사가 물어봐야 할 질문들 อ่ะมาดูนะคะคำถามแรกนะคะ 왜 가슴 확대술을 받고 싶으세요? 왜 가슴 확대술을 받고 싶으세요? 왜ก็คือทำไมนะคะ แล้วก็คำว่า가슴 확대술ก็คือการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก หรือนะคะอาจจะแปลได้อีกอย่างก็คือการผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ แล้วก็อือก็คือเป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด ส่วนคำว่า받고 싶으세요 받ตัวนี้คือมาจาก받다นะคะที่แปลว่าได้รับหรือว่ารับ แล้วก็โกชิปนะคะก็มาจากโกชิปตะนะคะแปลว่าอยากหรือว่าต้องการนั่นเอง ทีนี้นะคะเราก็ตัดดะใส่อืเซโยเข้าไป ก็คือนำมาใช้นะคะตามหลังคำกริยานะคะหรือว่าตามหลังไวยากรณ์นะคะทำให้คำกริยาตัวนั้นนะคะสุภาพเพื่อยกย่องให้เกียรติคนที่เราพูดด้วยหรือว่าพูดถึงหรือว่าถามนั่นเอง ในที่นี้นะคะเราจะนำมาใช้ลงท้ายประโยคคำถามนั่นเอง เราก็จะได้ประโยคนี้นะคะก็คือ 왜 가슴 확대술을 받고 싶으세요 ก็คือทำไมถึงอยากทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกคะ หรือว่าทำไมถึงอยากผ่าตัดเสริมหน้าอกคะนั่นเอง เราก็อาจจะมีเหตุผลนะคะ หรือว่าอาจจะตอบไปว่า เพราะว่านะคะหน้าอกไม่เท่ากัน หรือว่าไม่พอใจกับขนาดของหน้าอกนั่นเอง เราจะตอบไป พวกคำศัพท์เหล่านี้นะคะจะอยู่ในคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับการศัลยกรรมเสริมหน้าอกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปจำตรงนั้นแล้วก็มาหยิบแต่งประโยคนะคะอ่ะทำไมถึงอยากทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกคะก็คือ 왜 가슴 확대술을 받고 싶으세요 นั่นเองอ่ะนะคะมาดูนะคะประโยคต่อไปก็คือ